สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับผม Overdosz อีกเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปเปลี่ยนอาชีพ Rebellion กันนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องเตรียมของไม่ต้องอะไรเลยนะครับ แค่เรามี base level นะครับที่ 99 นะครับ รวมถึง job 70 นะครับ แล้วก็ใช้ skill point ให้หมดเหลือ0นะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราวาร์ปไปที่เมืองมอลล็อกนะครับ เมื่อเรามาถึงเมืองมอลล็อกนะครับ ให้เราเดินลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เดินลงมานะครับ เดินลงมาตรงนี้นะครับ จะอยู่ประมาณทางขวาบนของแผนที่นะครับ พิกัด 259318 นะครับ เราจะเจอ NPC ที่ชื่อว่า Suspicious Man นะครับ ก็ให้เรากดคุยไปนะครับ แล้วกด next ไปนะครับ แล้วเลือกที่นี่มันเรื่องอะไรกันนะฮะ กด next ไปเลยนะครับ เหมือนจริงๆนะครับ คุยไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกไปว่า หนีไปก่อนดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เขาจะส่งเรามาที่ด้านล่างของแผนที่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่เมืองอินบรอชนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องวาร์ปไปที่เมืองอีซูเมื่อมาถึงเมืองอีซูใช่ไหมครับ ก็ให้เราขึ้นเรือเหาะไปเลยนะครับ เราจะไปเมืองอินบรอชกันนะครับ คุยกับAirship Staff นะครับ ขึ้นเรือนะครับ ไปจูโน่ลาเชล ตกลง ตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นทางที่ไปเมืองอินบรอชนะครับ เราต้องไปลงที่เมืองจูโน่ก่อนนะครับ ก็ให้เรารอนะครับ จนกว่าจะขึ้นตัวหนังสือด้านบนนะครับ ว่าใกล้ถึงจูโน่แล้วนะครับ ให้เตรียมตัว อันนั้นก็คือให้เราลงไปรอที่จุดวาร์ปได้เลยนะครับ นะครับ ก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราจะนำท่านไปยังจูโน่นะครับ ก็ให้เดินลงไปรอได้เลยนะครับ ตรงวาร์ปเลยนะครับ เดี๋ยวพอถึงจูโน่แล้วเนี่ย ตัวเราก็จะวาร์ปออกไปเองนะครับ เมื่อเรามาถึงเมืองจูโน่แล้วนะครับ ก็ให้เราเดินลงมานะครับ แล้วก็เดินลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เราคุยกับDomestic Boarding นะครับ เลือกตกลงนะครับ เขาก็จะส่งเราออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ให้เราไปขึ้นเรือต่อเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็รอนะครับ จนกว่าจะขึ้นข้อความว่าใกล้ถึง Enbroch แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเมือง Inbroch แล้วนะครับ ก็ให้เราลงไปรอที่วาร์ปได้เลยประมาณนี้ เมื่อเรามาถึงเมือง Inbroch แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราเดินลงมาด้านล่างเลยครับ เดินลงมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกไปทางซ้ายนะครับ นี่ครับ ลงบันไดมาเลย แล้วก็เข้าไปในนี้เลย คุยกับ NPC ที่ชื่อว่า Alival Staff นะครับ กดออกสู่ Terminal ตกลง เขาก็จะส่งเราออกมาด้านนอกนะครับ ก็ให้เราเดินออกวาร์ปมาเลย เมื่อเราออกมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ลงมายาวๆเลยครับ ลงมาเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับ จะเจอกับ NPC ตัวนี้นะครับ Tavern Sentinel นะครับ กดคุยไปเลย กดข้าไม่ใช่คนร้ายในประกาศจับหรอกนะ ช่วยพาข้าไปเจอคนที่ออกไปประกาศจับหน่อยสินะครับ ตกลงปั๊บเขาก็จะพาเราไป เมื่อเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็ให้เราคุยกับคูเบอร์ตินอฟนะครับ ชื่อโคตรเท่นะ กดคุยไปเลยนะครับ ตอนนี้ข้ากำลังถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนร้ายประกาศจับ เลือกไป จะตัวคนร้ายในประกาศจับได้แล้วหรอ แล้วเจ้าจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง ครับ กดตอบไปเรื่อยๆครับ ข้อ1ไปเรื่อยๆนะ อ่านครับ จนถึงตรงนี้นะครับ จะมี2ตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกว่านอกจากวิธีนี้ก็ไม่มีทางอื่นแล้วนี่ เขาก็จะส่งเรามาอีกห้องหนึ่งนะครับ ให้เราคุยกับเอลวินคอนิกนะครับ นี่มันอะไรกันนี่ แล้วก็เลือกที่ไม่พอใจนะครับ แต่เลือกที่จะลงนาม โอเค เขาก็จะวัดเรามาอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็ให้กดคุยกับเอลวินโคนิกเหมือนเดิม เข้าใจแล้ว เรียบร้อยครับ เขาก็จะแปลงร่างนะครับ ให้เราเป็น sniper นะครับ ประมาณนี้ ก็ให้เราเดินลงมาด้านล่างครับ เมื่อเราลงมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินมาตรงขวามือนะครับ จะมีเครื่องจักรอยู่ตรงนี้นะครับ Furnace Controller นะครับ แล้วกดเริ่มทำโอเคนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ มันจะมี นี่ครับ Iron Workpiece ตกลงมานะครับ เก็บไปประมาณสัก 10-20 อันนะครับ ก็ให้เราเก็บเผื่อไว้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการสร้างอาวุธนะครับ ก็มีโอกาสในการสร้างและล้มเหลวด้วยนะ ก็ให้เก็บเผื่อไปนะครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเดินมาตรงขวามือนะครับ จะมีเครื่องจักรที่ชื่อว่า Automatic Anvil นะครับ ก็ให้เรากดคุยไปนะครับ แล้วกดเริ่มทำโอเคนะครับ เราก็จะได้ Tiny Frame มานะครับ เมื่อได้ของแล้วนะครับ ก็ให้เราคุยกับ Elvin Koenig นะครับ เขาก็จะส่งเรามาอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็ให้เราคุยกับ Evan นะครับ แล้วเขาจะให้เราไปกำจัด regular issue target นะครับ โอเคนะครับ เราก็เลือกยิงนะครับ ที่เป็น regular นะครับ ถ้า bad นี่คือเดินผ่านได้เลยนะครับ ก็เข้า warp ไปเรื่อยๆนะครับ เดินตาม warp ไปเรื่อยๆครับ เมื่อเรายิงครบแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินออกมานะครับ เดินออกมาตาม warp เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็คุยกับอีแวนเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะส่งเรามาที่ห้องนี้นะครับ แล้วก็มาคุยกับอีแวนตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ กดคุยไปเลย next นะครับ เรียบร้อยครับ เราก็เปลี่ยนเป็น Rebellion ได้แล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพ Rebellion นะครับ อาชีพนี้เปลี่ยนไม่ยากเลยครับ ง่ายมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย